ทริปส่วนตัวญี่ปุ่นฤดูหนาว เส้นทางทาคายาม่าและกิจกรรมท่องเที่ยวไฮไลท์สุด exclusive สัมผัสความงามและความตื่นเต้นในราคาเพียง หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อท่าน ราคานี้สำหรับสมาชิก เก้า ท่าน ห้า วัน สาม คืนนะคะ เริ่มต้นการเดินทางด้วยการเล่นสกีที่ลานสกีไดนาแลนด์สกีกุโจ จากนั้นเราจะพาท่านไปชม เทศกาล Illumination ที่ตื่นตาตื่นใจกับแสงไฟนับล้าน ประดับไปทั่วทั้งเมือง สร้างความทรงจำดีๆ ไม่รู้ลืม ต่อมาเราเดินทางเข้าสู่หมู่บ้านชิราคาวาโกะ เทศกาล Light Up หมู่บ้านมรดกโลกที่แต่งแต้มไปด้วยแสงไฟ ยิ่งใหญ่และโรแมนติกในยามค่ำคืน ปิดท้ายวันด้วยการเยี่ยมชมหุบเขาโคลังเค สัมผัสธรรมชาติและทัศนียภาพที่สวยงามและเงียบสงบอย่างน่าประทับใจ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเส้นทางไฮไลท์ แพ็กเกจนี้รวมมาตรฐานโรงแรมญี่ปุ่นระดับ สี่ ดาว อาหารเช้าแสนอร่อยทุกวัน และรถนำเที่ยวส่วนตัวตามจำนวนสมาชิก พร้อมทำเอกสารผ่านตม และส่งท่านที่สนามบินเพื่อความสะดวกสบาย พิเศษประกันการเดินทางท่องเที่ยวสำหรับทุกท่าน ทัก inbox เข้ามาตอนนี้ เพื่อจองแพ็กเกจเส้นทางไฮไลท์ทาคายาม่าลุ้นรับส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท พร้อมกระเป๋าเดินทาง หากท่านมีจำนวนสมาชิกมากกว่าหรือน้อยกว่า แจ้งรายละเอียดให้น้องไอซ์ได้เลยค่ะ เที่ยวญี่ปุ่นอุ่นใจต้องไปกับสยามซานต้านะคะ